สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีคนที่เข้ามาในช่องปรัง channel สำหรับวันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับแอปเป๋าตังที่ทุกคนกำลังเจอปัญหาอยู่ณตอนนี้ก็คือแอปเป๋าตังบอกให้อัปเดตมาใหม่แต่เราอัปเดตไปแล้วมันไม่สามารถเปิดใช้งานได้ ก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่องของผมเพื่อได้การเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆที่มีประโยชน์ต่อทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับเอ่อมันจะมีอยู่สองแบบด้วยกัน มีอยู่สองเคส เคสที่หนึ่งคือสำหรับคนที่ยังไม่อัปเดตที่มันแจ้งเตือนว่าอัปเดต แล้วเราอย่าเพิ่งอัปเดต อันนี้เคสที่หนึ่งนะครับ เราอย่ากดอัปเดตในตรงหน้าจอโทรศัพท์ในแอปเป๋าตังให้เราไปอัปเดตที่ Play Store แล้วเปิดใช้งานใน Play Store ห้ามเด็ดขาดห้ามออกมาจากช่องของ Play Store เพราะเราถ้าออกจากช่อง Play Store มาเปิดที่ช่อง Play Store แล้วเราจะไม่สามารถป้อนข้อมูลหรือเปิดใช้งานได้ปกติตามที่เราเคยทำมา มันจะผิดเพี้ยน เพราะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเฉพาะกับโทรศัพท์บางรุ่นเท่านั้น คือเวลาเราอัปโหลดเสร็จใน Play Store เราก็ต้องเปิดใน Play Store ห้ามออกมาเปิดข้างนอก Play Store เด็ดขาด อันนี้ข้อสำคัญจริงๆสำหรับการทำแอปเป๋าตังอัปเดตแอปเป๋าตังส่วนเคสที่สองคือคนที่กดอัปเดตก่อนหน้านี้แล้ว ก็อัปเดตปุ๊บแจ้งข้อมูลทุกอย่างให้ทางแอปรู้ก็ไม่สามารถเปิดใช้งานได้ เราก็ใช้วิธีลบแอปออก ลบถอนถอนการติดตั้งแอปไอเป๋าตังออก แล้วเราก็อัปโหลดใหม่ ย้ำไอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตาจะอัดคลิปก่อนลูก ย้ำว่าห้ามออกจาก Play Store แล้วไปอัปโหลดใน Play Store ให้เรียบร้อย เข้าใจนะครับ เออ เข้าใจ <laughs> ไปอัปโหลดใน Play Store ให้เรียบร้อย แล้วก็เปิดใน Play Store เอาใหม่นะฮะ อัปโหลดใน Play Store พอโหลดเสร็จให้เปิดใน Play Store ทำข้อมูลทุกอย่างใน Play Store กรอกข้อมูลทุกอย่างใน Play Store ให้เรียบร้อย แล้วเราค่อยออกมาเปิดอยู่หน้าจอโทรศัพท์ของเรา เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตวิธีที่หนึ่งให้ดู ส่วนส่วนวิธีที่สองผมไม่รู้จะทำได้ไหม เพราะว่าผมได้อัปโหลดไปแล้วไม่ไม่สามารถที่จะผมจะไปอัปโหลดเพื่อทำการสอนได้ สื่อการสอนผมจะได้แค่อธิบายให้ฟังก่อนเฉยๆ ย้ำว่าห้ามจะทำอะไรก็ช่างห้ามออกจาก Play Store ออกมาเปิดนอก Play Store คุณต้องทำใน Play Store ให้เรียบร้อย เปิดใน Play Store ให้เรียบร้อย ไม่งั้นเราจะเอาข้อมูลต่างๆเข้าไปไม่ได้ มันจะไม่อัปเดต พอไม่อัปเดตเราก็เปิดใช้งานไม่ได้ นี่คือผมได้ลองกับตัวเองมา เอ่อ สองรอบแล้วรอบแรก ผมก็ทำการลดถอนการติดตั้ง พอถอนการติดตั้ง แล้วผมออกมาจาก Play Store แล้วมาเปิด มาเปิดอยู่นอกนอก Play Store ผมก็ไม่ ไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ สำคัญที่สุดเลยต้องทำใน Play Store โหลดใน Play Store แล้วก็เปิดใน Play Store ทำทุกอย่างใน Play Store แล้วค่อยออกมาหน้าจอโทรศัพท์ของเรา แล้วคุณจะใช้งานได้ปกติ นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตไอ้ระบบแรกให้ดูก่อน
นะครับ อันดับแรกต้องเข้ามาที่ Play Store ก่อน แล้วก็กดคำว่าเป๋าตังค้นหา พอขึ้นเป๋าตังแล้วกดมันจะขึ้นว่าอัปเดต พอขึ้นอัปเดตเราก็กดอัปเดต อันนี้อยู่ในแอป Play Store นะฮะ แล้วเราก็กดอัปเดตรอสักพัก รอให้มันโหลดก่อนสักพักหนึ่ง โปรดรอสักครู่ มันกำลังอัปโหลดอยู่ คือในหน้านี้เราห้ามออกเด็ดขาด เราต้องอยู่หน้านี้จนจบ จนทำทุกสิ่งทุกอย่างให้จบ แล้วค่อยออกไปเปิดอยู่หน้าจอโทรศัพท์ของเรา อ่า เรียบร้อยแล้ว ทำการติดตั้งแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง เน็ตอาจจะช้านิดนึง เน็ตช้ามาก สำคัญที่สุดเลย ห้ามออกจากหน้า Play Store จำไว้นะครับ ถ้าเราถอนการติดตั้งแล้วติดตั้งใหม่ก็ห้ามออกนะเราต้องเปิดตรงนี้เลยฮะ ห้ามออกไปเปิดข้างนอกเด็ดขาด ต้องเปิดในเป๋าตังใน Play Store ตรงนี้เปิดเข้าไปเลย
นาน
เออ แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้
โควิดไงน่ะตัวร้อนเลย
พอขึ้นหน้านี้เราก็ถัดไป เราก็เลื่อนไปเรื่อย ทำตามระบบที่เขาบอก
ใช่ไหม
แล้วเราก็ใส่รหัสที่เราเคย
ต้องกินยา
ป้อนข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้แล้วใส่ลงไปเลย โอเค เรียบร้อยฮะ ใช้ได้เนี่ยผมเข้า G Wallet โอเค ของผมอัปเดตมาล่าสุดเนี่ยทำให้ดูเลยว่าทำใน Play Store แล้วทำได้ และทำได้จริงๆ เนี่ยฮะเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยทำจาก Play Store สุดท้ายสุดท้ายผมจะเอาออก เอาออกแล้ว แล้วมาที่หน้าจอ แล้วลองเปิดดูอีกทีหนึ่ง
ล้าง
เป๋าตัง
ล้าง
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องใส่รหัสก่อน ใส่รหัสให้เรียบร้อย
ไหว
แล้วเข้าไป G Wallet เข้าดูเงิน ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะโอเคไหม
ไหว โอเค
ส่วนวิธีที่สอง คือ คนที่ อัปเดตไปแล้วแล้ว ไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ ต้องไปยืนยันตัวตนซึ่งซึ่งซึ่งระบบมันแจ้งให้เราไปยืนยันตัวตนที่ตู้ธนาคาร แบบนี้ให้เราถอนการติดตั้งถอนการติดตั้งแอปเป๋าตัง ให้เรียบร้อยแล้วทำการอัปโหลดใหม่สำคัญที่สุด ต้องทำการอัปโหลดใน Play Store ฟังดีๆนะครับ อัปโหลดใน Play Store แล้วเปิดทำการ กรอกข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างใน Play Store ให้เรียบร้อย ห้ามออกมาจากข้างนอก จนกว่าจะทำธุระตรงนั้นให้เสร็จ แล้วค่อยออกมาเปิดใช้แอปข้างนอก เข้าใจนะครับ ห้ามสับสนห้ามออกจาก Play Store เด็ดขาดทำทุกอย่างให้เสร็จ ตรงที่เราอัปโหลดแล้วเปิดใน Play Store ให้เรียบร้อย ไม่งั้นเราจะอัปโหลดไม่ได้ และยืนยันตัวตนไม่ได้ เพราะข้อมูลมันจะเพี้ยน มันจะเป็นเฉพาะโทรศัพท์บางรุ่นเท่านั้น บางยี่ห้อบางรุ่น ไม่ใช่ทุกรุ่น ถ้าเกิดปัญหาไม่ต้องต้องทำแบบที่ผมบอกมีอยู่สองวิธีสองเคส
แสบดัก แสบดัก
สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม
แสบดักก็แม่เปิ้ลโทรมาไม่ใช่เหรอลูก
ช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แม่เปิ้ลกลับบ้านแล้วนะแม่เปิ้ลไปแล้วนะ